สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสมาที่ แก่งคันสูงนะครับ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไป ชมบรรยากาศรอบๆนะ เดี๋ยวผม พาทุกคนมาดู กฎระเบียบนะครับ ที่ สำนักงานท่องเที่ยวแก่งคันสูงได้เขียนไว้นะครับ ข้อที่1นะครับสำคัญเลยข้อนี้ ห้ามขึ้นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ และเกาะดอนนะครับ มันมีเกาะดอนอยู่ข้าง ตรงกลางแม่น้ำโขงครับ มันเป็นของประเทศลาวนะทุกคน โอเค ข้อที่2ก็ ลงเล่นน้ำในเขตที่เจ้าหน้าที่วางทุ่นเท่านั้นนะครับ ห้ามออกนอกเขตต่างๆ ที่ไม่ใช่เขตของประเทศไทยนะครับ พูดง่ายๆก็คือการบุกรุกการลุกแดนนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ ข้อที่3นะครับ ห้ามนำเหล้าเบียร์สุราลงไปกินในซุ้มริมแก่งนะครับ คือเขาไม่ให้กินเหล้ากินสุรากินแอลกอฮอล์ทุกอย่างที่ริมแก่งนะครับ เขาอาจจะกลัวในเรื่องของ ขวดที่ร่วงที่หล่นที่มันแตกก็แล้วกัน ที่แตกเวลา นักท่องเที่ยวมาเล่นมาลงก็มันก็จะมีโอกาสได้เหยียบแล้วคือ เหยียบแล้วก็สร้างบาดแผลให้นักท่องเที่ยวนะ ทุกคนก็ ระวังด้วยข้อนี้ก็สำคัญนะครับ ข้อที่4นะครับก็เป็นการ ลงเล่นน้ำต้องสวมชูชีพนะครับตัวนี้ก็สำหรับเด็กก็ควรสวมนะครับ ถ้าใครที่ ว่ายน้ำไม่เป็นก็สวมไว้ ถ้าใครที่ ดูมั่นใจแล้วก็ ไม่ประมาทก็ไม่สวมก็ได้นะครับ ข้อที่5นะครับ อย่าทิ้งเศษแก้ว ขวดแก้วเศษอาหารลงน้ำเห็นไหมข้อนี้แหละที่เขากลัว มันจะโยงไปที่ข้อที่3ทุกคน ส่วนในเรื่องของเวลาก็เปิดประมาณ 8 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ โอเค ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ กฎนะครับ แล้วก็ห้ามนะครับ ที่สำคัญเรามาดูตรงนี้นะครับ คือมาดูโอ้ ใจผมตื่นเต้นมากเลยครับทุกคน เราก้าวเข้ามาที่ แบบ ที่อาถรรพ์นะทุกคน คือ ไม่ใช่อาถรรพ์แบบนั้นนะ คือที่ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกัน เดี๋ยวผม แผนกล้องให้ดู
ภูพิโค
นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งลุ่มน้ำโขงทุกคน ที่ใหญ่ที่สุดแห่งลุ่มน้ำโขง คัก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 จริงๆทุกคน ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขนลุกจริงๆทุกคน
อิติปิโสภควา
โอเค ใครที่มาแก่งคันสูงนะครับ มาเที่ยวก็
ท้าวเวสสุวรรณโน
มากราบไหว้ขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณได้นะครับก็ ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็มีคาถาให้นะครับ อิติปิโสนะครับอยู่ตรงนั้นพระกวาโยมราชาโนนะครับ
ขึ้นมาเมื่อทุกผู้ทุกคนลูกหลานได้หลวงปู่ผูกแขนให้ก่อนถึงเมื่อบ้าน
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะไรเนี่ย จบทุกคน
ได้รับฝ่ายผูกแขนทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวหดน้ำมนต์พร้อมกัน
ผมไหว้แล้วนะครับก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับทุกคน
อาจารย์หดน้ำมนต์ให้กินน้ำมนต์ให้พร้อมกันก่อนเมื่อบ้าน หลวงปู่ผูกแขนให้หมดทุกคนเด้อขอมาโดด
ท้าวเวสสุวรรณนะครับชอบผ้าแดงนะครับทุกคน มาขอโชคขอลาภได้นะครับทุกคนศักดิ์สิทธิ์จริงๆเดี๋ยวผมจะแพนกล้องข้างหลังให้ดูดีกว่าเนาะว่า
คนน้อยๆ ปัดเอ
บริเวณที่ท่องเที่ยวเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยว นี่ทุกคน กลับกล้องมาแล้วนะครับดู ท้าวเวสสุวรรณ เวลาเรามาไหว้นะครับเรายืนอยู่ตรงนี้นี่ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตาของท่านนะจะมองเราเลยทุกคน โอ้โหขน ได้ยินคาถาแล้วขนคิงลุกเลยทุกคน หรือเป็นเพราะผม รู้สึกเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า ทุกคนก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อนจะให้ได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทรัพย์สมบัตินะครับพวกลาภยศสรรเสริญเงินทองนะครับ ท่านจะ ให้พรเราได้ทุกประการนะครับ ขอแค่เรามาขอพรนะครับ ดูนะครับกระบองแดงอย่างงามเลยทุกคน โอเคนะครับบรรยากาศท้าวเวสสุวรรณก็ให้ดูแล้วประมาณนี้ทุกคนโอ้โห สุดยอดเลย อ่ะก่อนที่เราจะไหว้เพื่อนก็จะมี กระถางดอกไม้นะครับที่ให้บูชาตาม ทำบุญนะครับทำบุญตามศรัทธาก็แล้วกันอ่ะ เรามาดูที่นี่นะครับคือข้างในศาลานะครับศาลานี้คือศาลาของศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เฮงเป็นคนสร้างให้นะครับ นี่ ทุกคนดูทุกคนดู หลวงพ่อก็จะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อนก็จะผูกแขนนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจาก ตัวเราหรือคนที่มากราบมาไหว้นะครับคนที่ศรัทธานะครับทุกคนก็จะทำบุญตามศรัทธานะครับไม่มีการเรี่ยไรอะไรต่างๆนะครับ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อเพิ่น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับอ่ะ ดูนะครับ นี่คือตู้บูชาเครื่องรางของขลังนะครับเป็น เป็นบูชาวัตถุมงคลก็แล้วกันทุกคนก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ
เอาน้ำมนต์ก่อน
นะครับท้าวเวสสุวรรณมีหลวงพ่อ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวน แล้วก็ อะไรเยอะแยะหลวงพ่อสุริยันก็มีครับทุกคน พระแท้นะครับอยู่ตรงนี้ โอเค นี่เพื่อนก็จะรดน้ำมนต์แล้วครับ นี่โอเคครับ อ่ะส่วนรูปปั้นนะครับรูปพระยืนอยู่ตรงนี้ด้านข้างนี่คือ หลวงปู่สวงนะครับผม นี่สุดยอดนี่เห็นไหมเห็นรูปท่านไหมข้างๆนะครับ กราบไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็ยกหินศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับโอเค ที่ทำบุญที่นี้นะครับไม่ใช่ที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับทุกคนก็
สามตีข้องไปตีข้องสามเทือเด้อลูกหลานเลย ตีข้องสามเทือ
คนก็มากราบไหว้นะครับด้วยความศรัทธานะครับทุกคน
ไปตีข้องคนละสามเทือ
ด้วยบารมีของหลวง พ่อแล้วก็
ให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานความทุกข์บ่ให้ได้ความไก่บ่ให้นี่
บารมีของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทุกคนรู้ดีว่า
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกหลานตีข้องคนละสามเทือ
พุทธคุณของท้าวเวสสุวรรณเป็นยังไง
เดี๋ยวมาผูกแขนแล้วให้หลวงปู่เพิ่นผูกแขนให้
นะครับ โอ้ผมคนกินลุกมากครับทุกคนอันนี้ก็ทำบุญตามวันเกิดนะครับก็
มารวมทับบุญน้ำกันเด้อญาติโยมไปก่อนเมื่อบ้านก่อนเดินทางไปข้างหน้าพาลูกหลานมาเที่ยวแล้ว
ตามศรัทธาครับ
พาลูกหลานมาทำบุญตามศรัทธา
ส่วนอันนี้นะครับก็
ให้หลวงปู่ผูกแขนให้เขามาโหลดญาติโยมไป
เป็น เชิญเป็นเจ้าภาพนะครับปูกระเบื้องฐานพระใหญ่นะทุกคนก็ตารางเมตรละ 199 บาทนะครับ
เขามาเลย ให้เพิ่นโหลดให้เพิ่นผูกแขน สาธุสาธุให้อยู่ดีมีแห้ง
ใครที่มีจิตศรัทธาเป็น เจ๊เป็นเสียเป็นอซอก็ มาสร้างให้เพื่อนเลยก็ได้นะครับก็ ยิ่งดีนะครับ
ก็
โอเคในส่วนของ
กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณลูกหลาน
เรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับความเชื่อความศรัทธาผมก็ได้
ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่หนึ่งเดียวในลุ่มแม่น้ำโขง ท้าวเวสสุวรรณประทานพรท้าวเวสสุวรรณเร็วทันใจ
พาทุกคนดูแล้วว่าสถานที่นี้เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยว ผมจะพามาแนะนำ สถานที่กินข้าวแล้วกันทีนี้ อ่ะนี่ อันนี้เป็นครัวอิ่มเอมนะครับที่ คุณแอมนะครับคุณแอมได้ร้องเพลงที่คุณครูสลาแต่งให้นะครับอ่ะ ทางเข้าร้านก็จะมีน้องแอมนะครับ น้องแอม อย่างงามเลยแหละครับแต่สมัยเรียนก็อย่างงามเลย ก็ใช้ได้นะครับคักอยู่ <laughs> คัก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 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านล่างดีกว่าว่า บรรยากาศมันเป็นจังใดนะครับ คนที่ โอเคทุกคนกำลังเดินลงมานะครับอ่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกแพไหมนี่ <laughs> โอเคน่าจะถูกนะเดี๋ยวไปดูกันอยู่ข้างล่างดีกว่า อ้าวถูกอยู่ ไม่ใช่ โอเค นักเรียนเดินผ่านนะครับบอกว่าไปเข้าห้องน้ำนะทุกคน ก็ดูนะครับบรรยากาศในแพก็จะประมาณนี้นะครับนี่เป็นแพคู่นะครับก็ น่ามานะครับทุกคนก็ นักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่เด็กมัน เล่นน้ำดีกว่า มาแล้วนะครับ เป็นไงครับเล่นน้ำมา ใกล้ตายหรือยังครับ
ใกล้แล้วครับ
มันจมน้ำหรือเปล่านั่น
ใกล้แล้วครับใกล้จะจม
ปลาอะไร ปลาอะไรเหรอ
ปรากฏว่า
ปลานิล นึกว่านางเงือกไม่เอาละปลานิล นี่นะครับบรรยากาศในแพก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ คู่บ่าวสาวก็มาหยอกกันอยู่นะครับทุกคนก็ เราไม่มีคู่เราก็ไม่มาครับโอเค สวัสดีครับทุกคนก็ ผมก็ลงมาในน้ำนะทุกคนก็ เตรียมถุงมาด้วยนะเพราะว่ากลัวโทรศัพท์ ตกน้ำนะทุกคน โอ้โห มันเลิกแน่นี่ มันผมว่าเรา กลับดีกว่าไหมทุกคน ผมว่ามันเสียวๆนะเสียวที่จะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะทุกคน มัน บางม่องมันก็เลิกนะครับบางม่องมันก็บ่เลิกนะ โอ้บรรยากาศดีจริงๆ เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่านะทุกคน ทุกคนดูทุกคนดู บรรยากาศ ตอนนี้ผมค่อยๆเดินนะเพราะว่าเดินเร็วไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า คำว่าแก่งเนาะอยู่ด้านล่างมันคือหินทุกคน หินแล้วก็ โอ้โห หินมันขรุขระนะทุกคนเราก็ต้อง ค่อยๆเดินนะ เราค่อยๆเอาตีนเราคำไป ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนู้นนะว่า เราต้องไปถ่ายตรงนั้นให้ได้บรรยากาศ แต่ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม นี่มา คนมาดู บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ ดูนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้ ผมก็กลัวโทรศัพท์ร่วงกลัวไม้เซลฟี่ร่วงนะทุกคนก็ เราค่อยๆเดินไปดีกว่า น้ำเป็นน้ำไหลนะทุกคนก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความสะอาดนะทุกคน มันน่าจะสะอาดนะ เพราะว่า เป็นน้ำไหลเนาะ สุดยอดคู่รักคู่บ่าวสาวมาเยอะแยะเลย นี่ทุกคนดูนะครับน้ำตื้นๆนะครับแต่ว่าหินมันจะขรุขระ นี่เห็นไหม น้ำไม่ลึกนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะทุกคนก็ ใครที่อยากมาก็มาได้นะทุกคนเนาะ ดูบรรยากาศนะครับตั้งแต่แพนู้นแพสุดท้ายจนถึงแพ แรกๆเลย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับก็จะแพนกล้องให้ดู นี่ สุดยอดสวยงามนะครับน่ามาท่องเที่ยวนะทุกคนก็ ด้านบนผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับก็จะเป็น ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะทุกคนก็ มาเที่ยวได้นะ มีคน action ใส่ด้วย <laughs> ไปหาเขาดีกว่าทุกคน ชอบคนมึนๆอย่างเงี้ยทุกคน โย่ ผมจะร่วงแล้วทุกคนผมต้องได้นอนเอา ดูผู้สาวนะครับเดี๋ยวไปถามเขาว่า เขาอยู่บ้านไหนนะครับเขาอยู่จังหวัดไหนเขามาจากไหนกัน เขาเป็นคนที่นี่หรือเปล่า สาวๆบอกว่ามาแล้วเราต้องหนี <laughs> อ่ะ จะไปไหนเรา กำลังจะมาถามเนี่ย โอ้ มาจากไหนกันครับ มาจากอำเภออะไรครับ มาจากอำเภอไหนอ๋อเป็นเจ้าที่เลย เป็นเจ้าถิ่นเลยใช่ไหม โอเคอยู่ม.ไหนแล้วม.2นะครับโอเค มากับผู้ปกครองนะครับ
อันนี้ถ่ายเอาไปทำอะไรคะ
ถ่าย YouTube ครับ
ช่องอะไรคะ
ช่อง
A B C D ใช่ไหมคะ
นี่ ABCD ช่อง Hugder Channel
ช่องอะไรนะคะ
ฮัก
เดอร์ Channel
เป็นภาษาอังกฤษครับ HUGDER Channel ไปดูได้นะตัวเอง งามไหม โอเคนะครับก็เพื่อนได้ถามช่องไปแล้ว เพื่อนเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะผมเป็นต่างถิ่นเนาะผมก็ มารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวให้อำเภอชานุมานแล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่มันก็อยู่แถบ ดอนตาลนะทุกคนก็ มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอะนะมันอยู่โซนทางมุกดาหารมากกว่า น่ามาท่องเที่ยวจริงๆนะทุกคนโอเค เป็นยังไงครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาบ๊ายบายเขาไปแล้วนะเด็กเด็กน้อยม.2นะทุกคนก็ดู วิวงามจริงๆ โอเคครับทุกคนก็ ผมก็จะลาเพื่อนๆไปก่อนนะเพราะว่าผมเสียวนะครับผมนั่งถ่ายอยู่ ผมก็ <laughs> คือแบบผมกลัวโทรศัพท์ผมร่วงจริงๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะว่ายังไง มันไม่คุ้มค่านะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยอดวิวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็เอาความเสี่ยงนะครับเข้ามาถ่ายนะครับเพราะว่าอยากรีวิวนะทุกคนเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ